ไอ้ความดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่จิตของเราทราบไว้แต่เพียงเท่านี้การพลั้งพลาดที่ผ่านมาแล้ว จงถือว่าเป็นครูคำว่าพลั้งพลาดในที่นี้เพราะว่าเราใช้เวลามากแต่ว่าผลแห่งการปฏิบัติมีผลน้อยที่เป็นอย่างนี้เพราะขาดความเข้มแข็งของจิต ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเขาถือว่าไม่เอาจริงเอาจัง แต่ว่าทำสักแต่ว่าศึกษา มีความเมาในตน มีความเมาในจิต เมาในราคะเมาในโลภะเมาในความโลภเมาในความโกรธเมาในความหลง เพราะว่าเมา จึงไม่สามารถจะทำจิตให้เบาบางจากกิเลสได้ เหตุที่มาอย่างเดียวก็คือขาดความเอาจริงเอาจัง จรณะสิบห้าฟังแล้วไม่ปฏิบัติ บารมีสิบฟังแล้วไม่สนใจ อิทธิบาทสี่ฟังแล้วก็วางไว้ พรหมวิหารสี่ฟังแล้วก็ทิ้งไป ที่เราไม่สามารถจะก้าวเข้าไปสู่ระดับของความดีได้ เพราะว่าขาดคุณธรรมประเภทนี้ ฉะนั้นถ้าว่าการขาดคุณธรรมประเภทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าพวกเราเป็นอภัพพะบุคคล เป็นบุคคลที่เอาดีไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่สายเกินไป คำว่าอภัพพะบุคคลนั้นหมายความว่าบุคคลที่ไม่เอาจริงเอาจัง เราก็กลับเสียใหม่ได้ กลับเป็นคนจริงคนจังเสีย การเจริญพระกรรมฐานถึงขั้นอรหัตผลไม่ใช่ของยาก เพราะไม่มีการลงทุน เราลงแต่กำลังใจอย่างเดียว ฉะนั้นถ้ากำลังใจเข้มแข็ง ก็หมดเรื่องกัน ไม่มีอะไรหนักสำหรับท่านที่มีอารมณ์ใจเข้มแข็ง และก็เป็นคนมีความฉลาด ฉลาดในที่นี้ต้องหลีกจากกิเลส จงอย่าเอากิเลสมาฉลาด จำพุทธภาษิตไว้ว่าอัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนด้วยตนเองกล่าวโทษโจทย์ความผิด อย่าไปโยนความผิดอย่าไปโยนโทษให้ไปอยู่กับใคร ถ้าความเร่าร้อนในใจเกิดขึ้นกับเรา เราต้องแสวงหาความผิดของตนเอง กล่าวโทษโจทย์ตนเองไว้เสมอถ้าเราไม่เลวไม่มีความเร่าร้อน